สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ถ้าพูดถึงความ luxury พูดถึงความหรูหรา พูดถึงความเป็นตัวท็อปจากแบรนด์โตโยต้าก็คงไม่พ้น Alphard นะครับ รถระดับ luxury หรู อดีตค่าตัว สี่ ล้านกว่าบาท ปัจจุบันน่าใช้งานมาก ๆ ครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผม คันนี้น้องนำเสนอนะครับผม เห็นโลโก้แบบนี้มันคือแบรนด์จากโตโยต้าแต่เทียบเข้ากับ S-Class ได้เลยนะครับ ออกงานนี่ลงมาจาก Alphard นี่ถือว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงได้เลยนะครับ เป็นรถครอบครัวก็ได้ เป็นรถใช้ในชีวิตประจำวันได้จ่ายตลาดได้ พาคุณเฒ่าคนแก่หาหมอได้กว้างขวางนั่งสบาย พาคุณลูกไปกันได้ทั้งครอบครัว ไป outing ต่างจังหวัด ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวน้ำตกได้นะครับ อะไรมันจะคุ้มค่าคุ้มราคาไปมากกว่ารถรุ่นนี้อีกแล้วนะครับ คันนี้คือ TOYOTA ALPHARD ปี สองพันเก้า นะครับสองมือในเล่มญาติกันเท่านั้น มือแรกซื้อเงินสดนะครับ มือที่ สอง เขาซื้อต่อญาติมาเป็น เอฟ ซี ของช่องเราเองนะครับผมนะฮะ คันนี้นะครับรถได้ สอง มือนะครับ service ที่ศูนย์บริการทุกระยะนะครับ service ที่ศูนย์บริการของ Toyota ทุกระยะตั้งแต่กิโลเมตรแรกยันปัจจุบัน คันนี้เป็นออปชั่นสูงสุดนะครับ เป็นตัวนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ออปชั่นสูงสุดเท่าที่ Alphard สองจุดสี่ ปี สองพันเก้า จะมีมาให้นะครับ จัดหนักจัดเต็มกับออปชั่นล้นๆนะครับผมคันนี้นะฮะ คันนี้มีออปชั่นเหนือกว่าตัวอื่นยังไงนะครับผม คันนี้นะครับมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ ไฟ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับผม ไฟ outlet หนึ่งร้อย โวลต์ เดิมๆมาจากโรงงาน ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าเดิมๆมาจากโรงงานนะครับผมนะฮะ รถเป็นรถสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงาน สภาพสวยนะครับ ผมให้ไปเลยหนึ่งในร้อยนะครับผม เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ ไม่เคยเป็นรถรับจ้างแต่อย่างใดนะครับ ใช้เฉพาะในครอบครัวเท่านั้นนะครับ ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สองแสนกับ เก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผมนะฮะ รถหน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยแกะน็อตเลยนะครับผมนะฮะ สีแทบจะเดิมทั้งคันนะครับ อาจจะมีริ้วรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะ รถสวยงามจริงๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นเกียร์ออโต้เดิมๆจากโรงงานนะครับผม ออปชันแรกที่ Alphard มีมาให้คืออะไร เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ รอบคันหน้าหลังนะครับ parking sensor รอบคันนะครับผม และคันนี้ไม่เหมือนจากคันอื่นคือมีกล้องตรงนี้มาให้นะครับผม มีกล้องตรงนี้มาให้นะครับนะฮะ แล้วก็มีกล้องฝั่งมุมกระจกฝั่งซ้ายมาให้นะครับ เพราะว่าเป็นระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ ที่เขาติดมาให้เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ มันจะมีกล้องแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้มีตัว Navigator นะครับของญี่ปุ่นมาให้ด้วยนะครับผม ตัว Navigator อาจจะใช้กับไทยไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น map จากญี่ปุ่นนะครับ แต่คันนี้มีมาให้ด้วยนะครับ เดิมๆเลยนะฮะ นะฮะ เรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผม ภายในนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ บางคันมีบางคันไม่มีนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ บางคันมีบางคันไม่มี memory สามจุดที่เบาะนะครับผม memory สามจุดที่เบาะนะครับผมนี่นะฮะ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน อันนี้เป็นปกติอยู่แล้วขึ้นลงแบบออโต้ทั้งสี่บานนะครับ ปุ่มสตาร์ทอันนี้ปกตินะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกนะครับคันนี้มีกล้องเราสามารถดูกล้องบนจอได้นะครับ กล้องเนี่ยนะฮะแล้วก็มีระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีไฟ เอ ซี หนึ่งร้อยโวลต์แบบนี้สามารถเสียบปลั๊กได้นะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูทีละนิดนะครับ พวงมาลัยมี cruise control นะครับมี multifunction นะครับที่พวงมาลัยอันนี้ปกตินะครับ แต่อันนี้มีมาเพิ่มเติมคือสามารถลิงก์บลูทูธรับโทรศัพท์ผ่านพวงมาลัยตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวให้ตากล้องยื่นกล้องเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับ ตัวเนี้ยฝั่งเนี้ยจะมีปุ่มนะครับ มันจะมีปุ่ม ถอยจอดอัตโนมัติอยู่นะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นปุ่มถอยจอดอัตโนมัตินะครับ จออันนี้เป็นจอ Navigator เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับผมนะฮะเดิมๆจากโรงงานนะฮะ รถเข้าสู่บริการทุกระยะนะครับ อันนี้นะฮะแท็กของ Toyota นะครับ ยังไม่ถึงระยะนะครับนี่นะฮะสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันกว่ากิโลยังไม่ถึงระยะนะครับเพิ่งเข้าศูนย์มานะครับ ตอนนี้มัน สองแสนเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ สองแสนเก้าพัน กิโลเท่านั้นเอง ภายในสวยงามสภาพภายในนี่เนียนๆเลยนะครับ เราทำการสปาภายในสปาห้องเครื่องให้หมดแล้วนะครับ ส่วนการเก็บงานนะครับ แทบจะไม่ต้องเก็บอะไรเลย เพราะว่ารถเข้าศูนย์บริการทุกระยะนะครับผมนะฮะแล้วก็ข้างหน้านะครับ ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าออปชันตัวนี้แหละครับ จะมีเปิดฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ผมเปิดฝากระโปรงท้ายเดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปดูนะครับ ฝากระโปรงท้ายจะถูกเปิดออกเป็นไฟฟ้านะครับ ประตูซ้ายขวาขึ้นลงเป็นแบบระบบไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดจาก ตัว แผ่นหน้าจอ control ตัวนี้ได้เลยนะครับ ผมนี่นะฮะจะเปิดจากหน้าจอ control ตัวนี้ได้เลยนะครับ ผมนะฮะข้างหน้านะครับจะมี moonroof นะครับสำหรับฝั่งคนขับนะครับ moonroof ก็คือเปิดออกมาได้แล้วก็กระทุ้งบานมันขึ้นไปนะครับ เพื่อรับลมได้นะครับ ผม นะฮะบานนี้นะฮะส่วนตรงกลางนะครับ จะมีซันรูฟนะครับ จะมีซันรูฟแบบไฟฟ้านะครับ ผม นี่นะครับ อ่าต้อง on กุญแจก่อนนะฮะ จะมีซันรูฟ เดี๋ยวผม on กุญแจนิดนึงโอเคกุญแจ on แล้วนะครับ นี่นะครับจะมีซันรูฟแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ผม นะฮะจะมีซันรูฟสามารถขึ้นไปดูดาวได้นะครับ ผมนะฮะบางคนนะครับ เอาไปเป็นรถกองถ่ายนะครับ เอาไปถ่ายพวกถ่ายคลิปถ่ายงานนะครับ พวกสายยูทูบเบอร์สายที่ชอบถ่าย rolling รถนะครับเนี่ยนะฮะก็ตอบโจทย์นะครับ ผมถึงบอกนะฮะเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สองแสนเก้าพัน กว่ากิโลนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องเป็นแผ่นให้ดูนะครับ สองแสนเก้าพัน กว่ากิโลนะครับ ผมนี่นะฮะ นี่นะฮะ นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับจะมีลำโพงด้านบนนะครับ ที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ที่ไม่เหมือนคันอื่นนะครับ ที่เป็นตัวท็อปนะครับไอจอกลางเนี่ยมันมีมาให้อยู่แล้วนะครับ จอกลางแต่คันนี้มีลำโพงตัวเนี้ยคู่เนี้ยยาวไปถึงข้างหลังนะครับ ทั้งหกตัวเลยนะครับ ผม ทั้ง หก ตัวเลยนะครับนะฮะผมไม่แน่ใจว่าลำโพงไส้ในมันเป็นสเปคเป็นของ เจ บี แอล หรือว่า Harman Kardon นะครับแต่ปกติไม่มีนะครับของผมปี สองพันสิบ ไม่มีนะครับพี่ๆดูผ้าหลังคานะครับเราไม่ได้ฟอกใดๆทั้งสิ้นนะครับผ้าหลังคาอยู่ในสภาพที่ดีเจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับรถคันนี้ถูกดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็ดูร่องกลางนี่ครับปกติพวกนี้มันจะมีฝุ่นมันจะมีขี้ดินขี้ฝุ่นเข้าไปนะฮะนี่นะฮะ ฮะนี่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะสวยงามจริงๆนะครับเขารักษาอย่างดีเลยนะครับผม เหตุผลที่เขาขายนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากนะครับเขาขยับรุ่นเป็นตัว สี่สิบ นะครับเป็นตัวใหม่นะครับพอดีเขาได้ตัว สี่สิบ มาแล้วนะครับแล้วก็ข้างหลังที่อย่างที่ผมบอกนะครับจะมี outlet แบบเนี่ยฮะนะฮะเสียบปลั๊กได้นะครับซึ่งซึ่งทั่วตัวทั่วไปไม่มีนะครับแต่คันนี้มีมาให้ด้วยนะครับสามารถเสียบปลั๊กต้มกาน้ำร้อนหุงข้าวนะครับได้เลยนะครับวันวันที่เราไปแคมปิ้งนะครับด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายอยู่แล้วนะครับผมนะฮะเบาะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้หมดเลยนะครับผมมีเบาะทั้งหมดสามแถวนะครับผม ใช้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับประมาณเจ็ดที่นั่งนะครับผมตัวรถเป็นตัวรถประมาณเจ็ดที่นั่งนะครับผมนี่นะฮะ ประตูเป็นไฟฟ้านะครับผม ด้านหลังนะครับผม กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผม ไอตัวนี้มันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปได้เบาะหลังสามารถพับแล้วเอามาแขวนไว้ได้นะครับเบาะหลังตัวนี้สามารถเอาพับเอามาแขวนไว้ได้ถ้าในกรณีที่เราไม่ใช้งานนะครับนะฮะสามารถใส่กระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่สุดอะได้ประมาณถึงหกใบนะครับถ้าเรียงดีๆใส่ได้ถึงหกใบเลยนะครับผมใครที่ชอบแบบขนของเยอะๆก็ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมถึงบอกนะครับผมนะฮะว่ามันเป็นรถที่อเนกประสงค์จริงๆนะครับเป็นรถที่แบบเป็นได้ทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับผมนี่นะฮะ น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับรางน้ำฝนเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมนี่นะฮะ ซ้ายขวาเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับรถไม่มีการชนแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเดิมๆสวยงามนะครับรักษาอย่างดีนะครับผมนี่นะฮะ ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้านะครับผมฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้า รุ่นนี้ประกันชั้นหนึ่งเจ้าของเก่าเพิ่งหมดไปนะครับผมแต่สามารถทำประกันชั้นหนึ่งยังทำประกันชั้นหนึ่งได้อยู่นะครับผม นะฮะเอาผาดเป็นรถอเนกประสงค์มากๆนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับใช้งานคนเดียวก็ไม่เขินนะครับผมขับไปก็ดูเหมือนเราไม่ใช่คนขับรถขับไปจ่ายตลาดได้ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ขับได้นะครับอย่างแฟนผมก็ขับได้นะครับขับไปจ่ายตลาดได้ขับไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนได้ขับพาคนเฒ่าคนแก่หาหมอได้ก็กว้างขวางนั่งสบายมันลงได้มันขึ้นลงสะดวกสบายนะครับและเขามีบางตัวนะครับที่ไปใส่ออปชันของญี่ปุ่นคือเอาตัวเบาะตัวนี้ครับ เอาเบาะตัวนี้ เขามีขายนะครับเป็น second hand เชียงกงอ่ะสามารถเปลี่ยนเบาะตัวนี้เป็นวีลแชร์ได้ก็คือยกขึ้นมาเป็นวีลแชร์แล้วก็ลากลงไปแล้วก็ลากไปหาหมอได้เลยนะครับน่าจะมีพี่ๆน่าจะเคยเห็นนะครับถ้าใคร ถ้าใครอยากจะเอาไปแปลง พาคนเฒ่าคนแก่หาหมอนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ สตาร์ทที่เดียวติดนะครับผม กุญแจเป็นแบบแบบ keyless มีมาให้ทั้งหมดสองดอกนะครับยังอยู่ครบนะครับ กุญแจเป็นแบบนี้นะครับนี่นะฮะ เป็นแบบนี้สามารถเปิดประตูจากกุญแจได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ แบตน่าจะหมด สามารถเปิดแบบเปิดจากกุญแจได้เลยนะครับผม เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องตัวเดียวกับ Camry ที่อยู่ในบ้านเรานะครับพี่ๆไม่ต้องกลัวนะครับแม้จะเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ Alphard ในบ้านเรามีจำหน่ายนะครับผมสามารถ service ที่ศูนย์บริการของ Toyota ได้ทั่วประเทศทุกระยะเลยนะครับ มีหมดนะครับ สามารถ service ได้หมดเลยนะครับผมอะไหล่ทุกอย่างมีหมดนะครับ ของใหม่ของแท้นะครับ มีหมดนะฮะคันนี้นะครับคานหน้าทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เห็นไหมครับคานหน้าเดิมจากโรงงานฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานน็อตไม่เคยขยับไม่เคยแกะทำสีแต่อย่างใดนะครับรถทุกอย่างเดิมๆนะครับ หาค่อนข้างยากนะครับ Alphard ที่อยู่ในสภาพดีๆ แบบนี้นะครับ ราคาในตลาดนะครับ มีตั้งแต่ ห้าแสนยัน แปดแสนกว่าบาทนะครับ แต่เราไม่ขายนะครับ เราขายในราคาเพียงแค่ หกแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ หกแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ได้ตัวท็อปสุดแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับผม ได้ตัวท็อปสุดแบบนี้ไปใช้งานเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม นะฮะกว้างขวางนั่งสบายนะครับ แม้ผมนี่นะฮะ ผมขับนะครับก็ดูความเป็น luxury แม้เราจะขับคนเดียว มันก็ดูหรูหราดีนะครับผมแม้เราจะขับคนเดียวมันก็ดูหรูหราดีนะฮะ เป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ จ่ายเงินหกแสนกว่าบาท มันจะมีรถรุ่นไหน ที่มันจะทำให้พี่ ครอบคลุมที่สุดเท่าที่มันจะครอบคลุมได้นะครับผม นะฮะใช้คนเดียวได้ เป็นรถครอบครัวได้นะครับ เป็นรถหรูก็ได้นะครับ เป็นรถหรูแบบระดับผู้บริหารก็ได้นะครับ เพราะว่าผู้บริหารระดับสูงส่วนใหญ่ก็ใช้ Alphard อยู่แล้วนะครับผมเป็นรถครอบครัวไปเสาร์อาทิตย์ เป็นรถที่เอาไว้ส่งนักเรียนไปโรงเรียน เป็นรถที่พาคนเฒ่าคนแก่ไปหาหมอนะครับ มันคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหนนะครับ กับเงิน หกแสนกว่าบาทที่พี่ได้รถดีๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับ น้องจัดมาให้แล้วนะครับผมไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณรุ่นพี่นะครับผมนับถือเขาเป็นรุ่นพี่นะครับเขาเป็น เอฟ ซี เรานะครับ ติดตามกันมานานแล้วก็ ดูช่องแล้วก็พูดคุยกันอยู่ตลอดเวลานะครับผมเนี่ยนะฮะใครที่อยากได้นะครับเขาแบ่งมาให้แล้วคันนี้ผมแนะนำเอาไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์อ่อนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมขายเป็นเงินสดนะครับ ส่วนใครจะจัดไฟแนนซ์สำหรับคันนี้นะครับ อาจจะต้องมีดาวน์นิดนึงหรือว่าขึ้นอยู่กับเครดิตของท่านนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ เจ็ดแสนบวกลบนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของท่านนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ แชร์ออกไปนะครับรถดีๆแบบนี้ IZE USED CAR คัดพิเศษมาให้แล้ว บอกเลยอยู่ไม่นานและก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆแน่นอนนะครับ อาจจะมีแค่คันเดียวด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาสภาพดีๆ แล้วก็รถสวยๆแบบนี้มาจากไหน เพื่อมาบริการพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับ เห็นคลิปแล้วก็รีบจับรีบจองนะครับ มีสตุ้งสตังค์นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ เป็นรถที่โอเค แล้วก็เนี่ยฮะกล้องถอยก็มีนะครับ เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะฮะถ้าใครไม่ชอบตัวนี้ก็ไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ได้นะครับผมไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ได้นะครับให้คุณลูกคุณหลานนะครับดูการ์ตูนการ์ตูนได้หมดเลยนะครับผม นะฮะคันนี้นะครับมี book service ด้วยนะครับ นี่นะครับสมุดรับประกันการันตีนะครับ นี่นะครับเข้า service ที่บริการทุกระยะนะครับผมนี่นะฮะมี book มาให้ด้วยนะครับผม ใครที่อยากได้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับได้รถยนต์ดีๆคุ้มค่าคุ้มราคาแบบ TOYOTA ALPHARD ออปชั่นสูงสุดปี สองพันเก้า ไปใช้งานขอบคุณครับ